ติดชนวนเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาหักมุมนะครับ หักมุมเพื่อให้เศียรพระเนี่ยเวลาเทนะครับ ในระดับมุมนะครับ ประมาณ 45 องศา นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ ต้องหักลักษณะนี้นะครับ คือใช้ลนด้วยความร้อนนะครับ แล้วก็ หักลักษณะนี้นะครับ ก่อนที่จะติดเป็นช่อเป็นก้านนะครับ นะครับดัดมุมนะครับ จัดมุม นะครับดัดลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้น้ำทองนะครับ ไหลมาตามท่อชนวนนี่นะครับ นะครับ ดัดตรงนะครับ ดัดตรงให้มันได้องศานะครับ นะครับพอได้แล้วนะครับ เราก็จะประกอบนะครับ ประกอบ ก้านนะครับประกอบก้านนะครับ ติดเข้าไปนะครับนี่นะครับ ลักษณะติดก้านชนวนนะครับ ต้องสูงๆลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ นะครับการติดช่อนะฮะ นี่ครับ ติดลักษณะนี้นะครับ นะครับเมื่อติดลักษณะนี้จะแน่นนะครับ นะครับลักษณะการติดก้านนะครับ นะครับติดก้านชนวนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นก้างปลาอย่างนี้นะ นี่นะครับ การติดก้านชนวน แล้วเดี๋ยวเราใช้ น้ำมูลดินกับดินเหนียวนะครับ ใช้ทานะครับใช้ทาเข้าผิวนะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะที่ว่า ผึ่งลมจนกว่าดินกับน้ำมูลวัวนะแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะหุ้มด้วยดินเหนียวกับทรายครับหุ้ม คือลักษณะนี้นะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พอไปเผาแล้วนะครับ เผาแล้วเนี่ยน้ำเทียนเนี่ยมันก็จะไหลออก พอเราจับเอาหัวลงแบบนี้นะครับ ก็จะเททองลงมาตามก้านแดงๆนี่นะครับตามก้านแดงๆนี่น้ำทองก็จะวิ่งไปตามก้านแดงๆนะครับแล้วก็ไปแทนองค์พระนะครับไปแทนองค์พระแล้วพอเป็นองค์พระแล้วเนี่ยเป็นโลหะแล้วเนี่ย ก็จะตัดนะครับตัดเอามาใช้ประโยชน์แต่ละองค์นะครับ ถึงเหลือแกนชนวนให้เห็นนะครับถึงจะเห็นแกนชนวน เนี่ยนะครับ เพราะจริงๆช่างเนี่ย พอเริ่มเป็นโลหะเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัดออกนะครับตัดออกทีละองค์ทีละองค์นะครับตัดออกทีละองค์พอตัดออกทีละองค์เนี่ย แล้วก้นเนี่ยเขาก็จะไปตะไบนะครับเพราะว่าไม่มีหินเจียนะครับ ไม่มีหินเจียนะครับ อันนี้